สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีปีใหม่ มื้อนี้วันที่ 26 ธันวาคมเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งมื้อนี้บรรยากาศร้านยางเจ๊ส้มแม่ส้มครับพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง อันนี้โพดโพเด้อพี่น้อง ไผกะเล็งใส่ปีใหม่เนาะ มาเบิ่งบรรยากาศครับนี่ มื้อนี้ยางเพิ่นสุดยอดเลย หลายครับ หลาย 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 คันบ่ขายงวดนี้ก็สิแม่นปีหน้าพุ้นเด้พี่น้อง สิเป็นยาง 2 ปีพุ้นเด้ บ่แม่นยาง 2 อาทิตย์ บ่แม่นยางอาทิตย์หนึ่งเด้พี่น้องเนี่ย บัดนี้ อ้าว เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เบิ่งยางเพิ่นนี่ เบิ่งยางเพิ่น เพิ่นซื้อเทิงยางสด เทิงยางนอนเด้อพี่น้องเด้อ เทิงยางสดยางค้างคืน ว่าซั่นเพิ่นว่า ร้านแม่ส้มนี่สุดยอดเลย พี่น้องผู้ใดเพิ่นก็มาขาย ร้านยางแถวนี้นี่ราคาก็ดีพี่น้อง ถือว่าชัดเจน ซ่าย้อนหยัง ย้อนมันหลาย คนมาขายหลายพี่น้อง คนมาขายหลาย คำว่ายางสดนี่ก็คือเอามามื้อนี้ก่อน ตั้งแต่มื้อดึกพุ้นล่ะครับพี่น้อง จนถึง 10 โมงเพิ่นว่า ช่วงนี้ก็ถือว่าพี่น้องกำลังเข้ามา หลั่งเข้ามาพี่น้อง หลาย ยางนอน ยางค้างคืนเพิ่นเอามาแต่เมื่อวานนี่พี่น้อง นี่ยางค้างคืนครับ มื้อนี้ก็ถือว่าคักเต็มที่เด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ บรรยากาศพี่น้อง ยางเพิ่นสุดยอด กำลังหลั่งเข้ามาคนก็ได้ เบิ่งรถ 10 ล้อพี่น้องเอ้ย พุ้น 10 ล้อยาวสองคันเลยพี่น้อง พุ้น สุดยอดเลย ย่านบ่เบิดดอกวันนี้สองคันนี่ 10 ล้อยาวพี่น้อง แม่น 10 ล้อแล้วแม่ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 22 ล้อสองคันพี่น้อง คันหนึ่งเกือบเต็มแล้วพี่น้องนี่ แล้วมันยางก็ยังอีกพุ้นอ่ะ ป๊อด พุ้นทีมงานสองตาชั่งพุ้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่บรรยากาศร้านเจ๊ส้ม ร้านแม่ส้ม ราคาก็ดี คนก็นิยมมา มื้อนี้ก็จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เจ๊เพิ่นก็มีเสื้อแจกลูกค้า ลูกค้าชาวไฮ่ ลูกค้าที่ขาประจำเพิ่นเลี้ยงปีใหม่พร้อม โลบงัวเป็นโตเพิ่นละพี่น้อง เพิ่นจักเหล้าจักเบียร์พี่น้อง บรรยากาศ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง โอ้ ครับ เจ้เพิ่น
ไอ้ดินจะบอก
โอ้ สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับเจ๊ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะเจ๊เด้อ ครับ โอ้ มื้อนี้ยางหลายเนาะเจ๊เนาะ สุดยอดเลย หมานมื้อนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เลี้ยงปีใหม่พร้อมบ่ครับเนี่ยเจ๊
จ้า เลี้ยงปีใหม่เนาะ
มีเสื้อแจกทีมงานพร้อมบ่ครับเนี่ย โอ้ สุดยอดเลย จังหวะพุ่นนะครับ เสื้อแจกให้ทีมงานทุกๆ คนครับนะครับนะพี่น้องเด้อ ร้านเจ๊ส้ม ร้านแม่ส้มนี่สุดยอดเลยครับนี่ ยางมื้อนี้นี่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง สุดยอดเลย สุดยอด เจ๊ มื้อนี้ยางสดราคาจักบาทครับ
22 20 จ้า
22 20
24 40
ยางค้างคืน 24 40 ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องมา ยางร้านแม่ส้มนี่สุดยอดเลยเนี่ยครับนี่ มาขายนำกัน หม่องนี้เพิ่นรับซื้อทุกวันอังคารครับนี่ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงปีใหม่พร้อม งัวเป็นโตเลยพี่น้องนี่ งัวเป็นโตเลย เพิ่นเบิ่งโต สมาชิกลูกค้าเพิ่นนั่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยพี่น้อง มีข้าวเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำทุกอังคารแหละครับ ผู้มาขายก็แม่นได้กินนำกัน กินนี่ครับนี่ มื้อนี้เพิ่นเลี้ยงพิเศษเลยครับ เลี้ยงปีใหม่ครับนี่
เอาได้พระจันทร์บ่
เลี้ยงปีใหม่เด้อครับนี่ มื้อนี้เลี้ยงปีใหม่ ปกติเพิ่นก็จังซี่แหละครับ ทุกวันอังคาร มื้อนี้พิเศษแด่ เพิ่นเลี้ยงปีใหม่เด้อ มียำสลัด มีก้อย มีหม่ำ มีย่างครับพี่น้อง จังซี่แหละครับเนี่ย ปีใหม่ทุกปีครับเนี่ย เอาเด้อครับนะ เอา
มาซอยเนี่ย เป็นเราซอยบ่
เพิ่นย่างบ่ทันเลยพี่น้อง บ่ย่างก็บ่ทันเลย ก้อยแท้หม่ำเบิดแล้วก้อย ยูทูบนี่เด้ๆ ครับ เด้ๆ อันนั้น โอ้ เพิ่นเห็นบ่เนี่ย เบิ่งเจ๊ส้มเพิ่นสุดยอดเลยพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงปีใหม่เด้มื้อนี้ เลี้ยงปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า แม่นเบิดเนี่ย อันนี้ลองสูงไว้ได
หมื่นได้งัวเด้อ
สั่งแล้วบ่ สั่งแล้วบ่ยาง ยางป๊าด โคตรหลายเนาะมื้อนี้เนาะ ป๊าด โคตร ป๊าด โคตร โคตร พุ่น สุดยอดเลยพี่น้อง
แต่ฟาร์มมีตัวละหมื่น
ครับ มี
โปรโมชั่นไหม
ครับ ได้เลยเนาะ
ตัวละหมื่น ตัวละหมื่น
ได้เลยครับ เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง เบิ่งโต๊ะเพิ่นเป็นซุ้มไผซุ้มมันอยู่พี้ครับ ซุ้มกันเลยมื้อนี้ ต้อนรับปีใหม่พร้อม มีแจกเสื้อ เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย พุ่น วันนี้มื้อนี้พ่อใหญ่สายก็ได้กินย่างนำเพิ่นนำนี่ เพิ่นให้พิเศษเลยนี่ครับนี่ เบิ่งพุ่นพี่น้องพุ่น สุดยอดเลยยาง มาเด้อ มาขายยางร้านเจ๊ส้มนี่ละ มาตรฐาน พ่อใหญ่สายก็ขายนี่ประจำเลยพี่น้องนี่ สุดยอดเลยนี่ครับ สาระครับ บ่เป็นหยังดอก เล็กๆ น้อยๆ สาระบ่มีหยังดอก มื้อนี้เอาบรรยากาศ สวัสดีปีใหม่เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีหยัง พ่อใหญ่สายกะถือว่ามื้อนี้เอายางมาขาย เอามาแลกเงินเพิ่น เบิ่งเด้อพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศยางยังรอคิวเป็นตับๆ เลยพี่น้องเด้อ นี่เบิ่งพุ้น คันซั่นก็บ่ขาย อาทิตย์นี้ก็เป็นยาง 2 ปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศพุ้นรถพี่น้องยาวเป็นตับเลยพี่น้อง ฝากเพื่อนๆ เด้อ ผู้อยู่ใกล้ๆ อันนี้ลาดยางนี่แม่ส้มนี่ เจ๊ส้มนี่อยู่บ้านถิ่นทอนเหนือ ตำบลพระพุทธบาท อำเภอศรีเชียงใหม่เด้อพี่น้อง จังหวัดหนองคาย สวัสดีครับ